โอ้ยปั่นได้บ่หน่อยเนาะพ่อใหญ่น่ะ ได้หลายตัว อ๋อ
มานักลาว มาก็นักลาว
โอ้ยสุดยอดแล้วนะ หัวเชื้อโดยตรงนะ นี่คือหัวเชื้อครับ หัวเชื้อเพี้ยครับ เต็มเต็มแล้วครับ 100% ครับ ถ้าใครไม่ได้กินแบบนี้ จะไม่มีใครรู้เลยครับ <laughs> นี่คือหัวเชื้อเลยครับ เต็มเต็มเลยครับ นี่แหละ ไม่เหมือนในกรุงเทพนะครับ ในกรุงเทพเขาจะผสมขี้แล้วก็ผสมกับน้ำครับ <laughs> แล้วทำมาเป็นเพี้ย <laughs> อันนี้โอ้ของแท้ครับนี่ ที่จริงมันทำแบบนี้ครับ ไม่ใช่ว่าเอาขี้มาผสมกับน้ำนะครับ เนี่ย อันนี้ของจริงครับ ของจริงของจริงครับ
นี่
นี่แหละครับ
บีเอาไปใส่
การทำ เพี้ยของแท้ครับ ต้องทำแบบนี้ครับ
ใส่บีนะมาใส่เจียวนี่นะ
หากินยากครับแบบนี้ ไม่มีที่ไหนครับ อันนี้คือ30 กีบแล้วก็คันแทนาครับ ตัวนี้ครับ นี่พ่อใหญ่กำลัง ขันเอาน้ำมาอยู่ โอ้ยดูดิครับคันแทนาครับนี่เขาเรียกคันแทนาครับนี่
นี่
โอ้นี่ครับ นี่ครับคันแทนา
จับในที่บัตรนึงก็สั่น
โอ้นี่เดี๋ยวครับจับนี่คันแทนาครับ
นี่จะว่าคัฒนา
นี่ เนี่ย
ใส่หรอบีใส่หรอ
นี่ครับคันแทนาครับเนี่ย ของแท้ครับ
เออกูให้คนน้อยนี่กูให้มึงงานนั่งเบ้านี่
โอ้นี่ครับ ดูครับคันแทนา สุดยอดเลยครับ เอา
ถ่ายคนป่าแน่นะ
เนี่ย การ
ไปแล้วนี้
หันเข้า โอ้สุดยอดเดี๋ยว นี่ครับ
นี่เอาไปเข้าแน่นี่
คันแทนา
น้ำโคนตัวนี้
ขอหน่อยเลย
นี่30 กีบนี่
30 กีบ ดู30 กีบครับนี่30 กีบครับ จะเป็นแบบนี้ครับ30 กีบ
ใช่ครับ
เพิ่มเปิดน้ำไม่ได้เพิ่ม
เจ้าจ้างบ่
สุดยอดไหมครับโอ้โห
ตีเจ้าจ้างตี เอาน้ำปลาเอาใส่
ถ้าคนทำไม่เป็นทำไม่ได้ครับ แบบนี้ มองไม่เห็นเลยครับ เดี๋ยวนี้สุดยอดครับ ฝีมือครับ ฝีมือมาก เนี่ยครับ โอ้โห
จาง
นี่ครับ
เอาปลาเอาใส่
30 กีบ ยอดครับ
จ้างตี